สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า เฮ้ย เจ๊เตียนจ้า เจ๊เตียนสิแม่นหมากลิ้นไม้จ้า บ่ได้แม่นเลย นี่มันต่ำ <laughs> หมากลิ้นไม้จ้า หมากลิ้นไม้ ลิ้นไม้เด้อจ้าเด้อ ลิ้นไม้เด้อจ้า ลิ้นไม้ อันนี้พาแต่แก่ค่ะ ต้นนั้น ต้นนั้น ต้นนั้นเจ๊เตียน ต้นนั้นมันแก่
โอ้ย
แม่นบ่ นี่หมากใหญ่ๆ น่ะ ขนาดนั้นคือ เห็นบ่นี่ เออ ต้นนั้นแหละ หมากลิ้นชี้ฟ้าจ้า นี่ค่ะ ตอนยังบ่ทันได้มีเด้อ เอฟซี สิเว้าให้ฟัง อยาก อยาก อยากอีหลี อยากอีหลอ ฮะ ไม่เอามา เออ ต้นนั้น ต้นนั้นได้ ต้นนั้นได้
แต่มันอ่อนบ่แซ่บ
ก็แล้วแต่ นี่มันแก่ มันสิแก่แล้วนี่ค่ะ แต่ก่อนนี่อยากแฮงอีหลี บัดเทื่อมันมีแล้วนี่ก็บ่ได้คิดอยาก <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ โอ้ย หน้าข่อยคือขาวแท้ปะทิน
เจ้างาม
หน้าข่อยบอกแท้ ก็ได้
เรียกว่า
ฮะ
เรียกว่า ของว่าคืองามบ่เอา นี่มันคือบอกกิน
<laughs> โอ้ย สีผมออกมาอีกแล้ว นี่แหละค่ะ หมากลิ้นชี้ฟ้าจ้า นี่คือเจ๊เตียนนะคะ ได้มาจากหมาเจ๊ มาอาบดูเจ๊
สี่
อันนี้อย่าแก่เด้อ ได้นี่นะ นี่นะ นี่ ต้องฟ้าวกินเด้อตัวนี้เด้อ
มันหนา
อันนี้คือหมากลิ้นชี้ฟ้าจ้า มะเขียบเด้ มะเขียบสุกแล้วบ่ มะเขียบ
บ่ มีแต่มะเขียบแม่
มะเขียบก็ยังบ่สุกค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ หมากลิ้นชี้ฟ้า เป็นดกกระดกแท้ๆ จ้า เป็นดกกระดกแท้ๆ จ้า อันนี้ก็คือหมากลิ้นชี้ฟ้านะคะ หมากลิ้นไม้จ้า หมากลิ้นไม้ รู้จักบ่ หมากลิ้นไม้ กินกับก้อย กินกับลาบนะคะ กินกับก้อย กินกับลาบจ้า อันนี้ก็คือนะคะ เพิ่นเอาหมากลิ้นไม้ เพิ่นมาเอาหมากลิ้นไม้ มาขอหมากลิ้นไม้นะคะ แจกพี่น้องค่ะ บ้านอ้อมแอ้มแถวนี้ละ แจกเบิดเลยค่ะ นะ สี่ห้าหลังนี่ละค่ะ ผู้เพิ่นมากินหมากลิ้นไม้ เฮาก็แจกให้เพิ่นนะคะ อันนี้ก็คือหมากลิ้นไม้นะคะ มาอัปเดตนะคะ แม่นหมากลิ้นไม้ก็เจ๊เตียนเมื่อกี้นี่ ยังสิเป็นหลายอยู่ได้อค่ะ นี่ยังสิเป็นหลายอยู่ได้อค่ะ นี่สิเป็นดกอยู่ได้อค่ะ นี่นะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ โอ้โห อัปเดตให้กับเอฟซีนะคะ ที่ติดตามนะ ทางเจ๊ฟ้าอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คือหมากลิ้นไม้ค่ะ ลิ้นไม้เจ๊ฟ้าค่ะ อันนี้หมากลิ้นไม้เด้อค่ะ เด้อ นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ อัปเดตให้นะคะ อัปเดตให้จ้า ให้เบิ่งค่ะ หุ่นข้างบนพุ่นแฮงหลายค่ะ ค่ะ เห็นบ่คะ ให้เบิ่งค่ะ ข้างบนพุ่นค่ะ หลายบ่คะ เดี๋ยวให้มันอันนั้นอีกมื้อสองมื้อ เดี๋ยวจะเอาให้ลุงค่ะ ลุงอยู่ปากทางนี่เพิ่นก็มักกินคือกันนะคะ เพิ่นก็มักกินคือกันนะคะเนาะ สำหรับหมากลิ้นชี้ฟ้า นี่ค่ะ ว่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือหมากลิ้นชี้ฟ้าหมากลิ้นไหม้ของเจ๊ฟ้า บ่ได้มีหยังหรอกนะคะ พี่น้องบอกว่า แซ่บแซ่บแต่ของเจ๊ฟ้านะ เพิ่นน่ะได้กินแล้วเพิ่นติดอกติดใจมากแฮงแซ่บแฮงแซ่บก็ให้เพิ่นโลดจ้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือหมากลิ้นชี้ฟ้าของเจ๊ฟ้าจ้า อันนี้อัปเดตให้นะคะ สำหรับผู้ที่มากินนะคะเนาะ ไปกินกับก้อยค่ะ หรือว่าเอาไปก้อยใส่ลิ้นแบบนี้ อุ้ย แซ่บอีหลีเด้อค่ะเด้อ ลิ้นหมูนี่แฮงแซ่บ ก้อยใส่เนื้อ ก้อยใส่เนื้องัว เนื้อหมูแบบนี้ ขาลายมันบ่อย่างเงี้ย แซ่บเป็นแซ่บเด้อจ้าเด้อ สิบอกให้นะคะ
เอาไปก้อยใส่ลิ้น